นี่นี่ อันนี้ของพี่สิงห์
ไม่เห็นว่ะหรือว่าไลฟ์สดมันแหกได้เลย
ไม่ไม่ผมผมแท็กไปแล้วนะ แต่พี่ออนต้องดูเถอะ นี่ได้อยู่ โอเค
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะไกลมาก
ไกลแล้วครับ
อืม
เอาดีออกไป
เดี๋ยวผมไปดูค่ะ ตั้งกล้องห้องพี่วีก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน จับฉลากเหมือนเดิมนะคะ ได้ยินไหม ว้าวในห้องเอาไหมแก๊ป
ถือได้นะคะ เดี๋ยวเปล่าเด้อ
มึงไปหาที่ขาตั้งกล้องมาเนี่ยแบบดีๆ เออเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนทาลิปก่อน
หาขาตั้งกล้องมา
ได้ยินกันหรือเปล่า เราจะมาไลฟ์ เดี๋ยวนะเทียบรีท่าลิปกันท่าลิปโซ่ เราจะมาไลฟ์อ่อ สงสัยด่าคนเยอะวะ ไป มาจับ
จับอะไรกินข้าวเนี่ยจะกินข้าวเนี่ย หนูหิวข้าวแม่
ให้น้องปายจับดีกว่า
จานไปไหนหมดเนี่ย
ไป
เมื่อกี้เห็นผ่านๆ
จับฉลากอันช่อคุณพรุ่งนี้
คุณเขาให้คนที่ผู้อาวุโสเป็นคนจับ
ก็คุณจับทิ้งไว้เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเปิด คุณจับทิ้งไว้เลย คุณมาตรงนี้
เอาแม่คุณเอาไปเกือบสองพันแล้วนะ
เนาะ
อย่าพูดเสียงดัง แม่คุณเอาไปเกือบสองพันแล้วนะ
เรียงจานตรงนี้ได้ไหมล่ะ
บอกว่าอย่ามาอย่ามา อันยื่นมาสิล่ะ
ไม่ไม่ไม่
แม่แม่คนขายลอตเตอรี่มา ไป เลยมาสิล่ะ บอกเข้าไปเหรอแม่ ไม่กูเนี่ยแหละจะรีบไป <laughs> ไปซื้อ
จับอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินไหมได้ยินไหม
ขอบคุณสำหรับผัดไทยด้วยนะครับ
ใคร
ไม่รู้
อันนี้เป็นจับฉลากเดี๋ยวนะให้
บ่มีอ่ะ
ไม่มีก็ไม่เป็นไรมา ให้มันจับเลย เอาขึ้นเป็นแสบแต่กุ้งอุลุอิลียุปา
เอาแม่
พี่ออนจับเลยผมจะจบ นะครับ
มา
บอบอก
มา
เอาเอาเอาของนุกก่อนนะครับ
เอา
เลขกุญแจว่าเคยบอกใครอ่ะ
ของลูกก่อน
เอาของนุกเอาร้านนุกก่อน
โอ้ยบ่เคยบอกไปยังได้หาบอกคนออมบันอยู่
อ่ะ
ของลูกก่อนร้านแรกเนี่ย เปิดซีอิ๊วเปิด
เริ่มจะโวยวายแล้วหิวข้าวแน่ๆเลย
นี่ไงหันไปทางน้องปายแล้ว
นิ้วเขาแล้ว
นี่ไป ร้านแรกนะคะ ร้านเอาคนบ้านในเบิงหลาย คนบ้านในเบิงหลาย เดี๋ยวไปแช่ก่อน ร้านแรกคริสฟลาเวอร์นะคะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
เนี่ยเห็นไหมปลายตีลังกาอย่างเงี้ยเพื่อนอ่านไม่ออกนี่ เรา
เอาแม่ก็ทำแบบนี้สิ
เราต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
นี่ไง นี่อ่านคริสฟลาเวอร์นะคะ
ไม่ใช่แม่ก็ทำไปนู่น
อ๋อ
เฮ็ดยังไงวะ
นี่
โอ้อย่างนี้เหรอ
นี่นี่นี่เวลาทำนี่เขาจะได้อ่านออก้นี่เห็นไหม
โอ คริสฟลาเวอร์เห็นเห็นเห็นฉันน่ะเห็นเขาไม่เห็น
เออ ไม่ไงตลกนะเนี่ย
เฮ็ดไปตายสั้นแล้ว
ไม่ไงตลกนะเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยกูไปรับบทอัน สวมมาอะไรอีหยังบุเนาะชุดก็ไม่ได้เตรียมไปแหมใส่ชุดเดียวเนาะ บ่บ่บ่เดอะเบสเลยบ่ได้เปลี่ยนชุด
เอา สุดเดียวเบิดงานก็ได้ตัว
โอ้ ร้านแรกนะคะ
แม่ยิ่งไปสิงห์นครยิ่งไม่ให้ทำอะไรเลย
คริสฟลาเวอร์นะคะเดี๋ยวไปแชร์พี่แนทก่อน
เดี๋ยวไปแชร์ก่อนไปแชร์ก่อน
เพราะว่า เขาแท็กมาแล้วแต่ว่ามันมันไม่เจอแหมปลายทำไง
เหรอ
ทำไม่เป็น เขาแท็กมาแล้วแต่ว่า
ในเพจนั่นเนี่ย
เปิดแท็กยังไงในเฟซนี่แหละ
ไม่ค่อย
เฟซไอแนท
เอาทำไมไม่ไลฟ์เพจ
ไลฟ์เพจ เพจไหนอ่ะ
เพจไหนล่ะ
มันไม่มีเพจให้ไลฟ์อ่ะ
สำนักงานสิงห์ไง น้องปลา
อ๋อมัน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 แค่เป็นงานไอ้นี่เฉยจับจับช่อรับช่อดอกไม้เฉย
สำนักงานสิงห์มันไม่ได้ดูแลเพจไง เอาแชร์ให้กูหน่อยดิ แค่แบบเปิดแท็กให้หน่อยเปิดไง แชร์เหรอ
อืม
ไม่เปิดแท็กเหรอเขาแท็กมาอยู่ไหม
แชร์ไปเลย อืม
แชร์เอาเหรอ แชร์เอานะคะคนเดี๋ยวแชร์ก่อน เปิดร้านอันแรกไปแล้วนะ จับฉลาก
ร้านแรกจับแล้ว Kiss Flower
เดี๋ยวนะคะเรา
บักต้องหรือบักหยังมันหน่วยใหญ่
ผมไม่ได้จับไหม
จับฉลากอะไรนะจับฉลากเอ่อมอบช่อนะคะ
ฉลากมอบช่อ ส่งช่อดอกไม้
มันมันมีของผมอยู่เหรอ
ไม่มีกับมาจับให้เนี่ยถอนอีพออีแม่ข่อยเอ้ยจับร้านที่สอง
ปากไหม
ไม่สวยใช่ไหมมานี่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามามาเร็ว
เจ้าปากแล้วปุ๊บ
และร้านพี่เอ็ม
ๆมาเซลปากเออมันก็ต้องได้
ต้องเปิดเพลงนั่นด้วยนี่
ดูสีปั๊บเลย
เฮ็ดไป
ได้ได้
ร้านพี่เอ็ม
โอ้ยกับเพิ่นเพิ่นเบิ้งแดงสีเพิ่นไม่เห็นน่ะนะน้องปายบอกว่าอย่างนี้นะคะ
อืม
ร้านพี่อะไรนะปายนี่อ่านได้เนาะ
อันนี้ใช่เขาจะได้อ่านเพจ
อ่าอ่านเขาจะได้อ่านได้ร้านพี่เอมี่นี่นะคะนี่ นี่นะคะทุกมุมใช่ไหมปาย
ใช่
เนี่ยทำไมหน้าบวมจัง
นี่นะ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
กินมาม่าครับกินมาม่า
ร้านที่สองนะคะ
เอาจัง
ร้านที่สามนะคะ
นั่นเนี่ย นั่นเหนียงหรือก้อนเนื้อ
เพิ่นบ่ได้ว่าจังสันดอก
อ่า
พี่ปายคุมเบาะไหม
หยุดดาวตกแล้วเหรอ
ตกแล้วปลายไปคุมบ่อรถมอไซค์
คุ้มบ่บุเนี่ย
คุมตัวรถเขา
คุ้มดูคุ้มดู
รถซื้อแกง ร้านดุดดาวฟลาเวอร์นะคะ ร้านที่สามนะคะ
ร้านดุดดาว
บ่งามให้อันอันเห็นเมดขิมวันไม่หยัง เอาไม่ดู เอาแอปอื่นดู
ผมเองบ่เป็นไอ้กระเปยเฮ็ดไหนครับ
เฮ็ดจังไดนี่แก๊บ โอ้ย
มึงดู
ผมเฮ็ดบ่เป็น
มันบ่งามแหมโอ้ย
เอาไปใช่ปะ
อ๋อรอบที่แล้วน้องยินก็เอาแบบนี้เลย
บ่เห็นแหม เฮ็ดจังไดล่ะ
มันได้แต่แรก
พี่ก็เฮ็ดบ่เป็นมันบ่มีแต่แหลกหรือเปล่า
อะไรวะ
เอ้ยไปเห็ดสีสวน
บ่ได้ว่ะพี่วัน
โอ
มันต้องเฮ็ดแต่แรก้ เอองามไว้ละก็ตาม
เดี๋ยว
ก็ตามภูมิฐานเจ้าของแหล้วเนาะ คนเฮา สิไปหลอกลวงประชาชนเฮ็ดหยัง
มันอ้วนแหม
บ้านจริงไม่มีการหลอกลวงบ้านจริงต้องชัดเจน
เอาหลอกลวงเขามีแอปมาให้โทรศัพท์เนี่ยคันกูบ่ซื้อเด้อสามสี่หมื่น
เอา เอาตามภูมิฐานตัวเอง
กูไม่ได้ซื้อมาให้คนมาเห็นว่ากูผู้ให้กูซื้อโทรศัพท์มาให้กูเห็นว่ากูสวย
โทรศัพท์เขาก็ต้องยอมรับสิเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามไงกูจะไปสวยในโทรศัพท์คนอื่นได้ยังไง
ผิดหวังแทนที่มันจะใส่แอปมาตั้งแต่ทีแรก
ผมผมโทร
มาโจกสิโจก
เอาไปว่าเทียบกันเรื่องหนาครับเมื่อกี้อัน
เป็น
ที่
เพิ่มแสงหน่อย
โทรศัพท์แหมซื้อมาให้อันงามแหมจังไดจังว่าอันให้กูผู้หายคือเก่าอยู่กูสิซื้อมาหยัง
ใส่อันนั้นแหมไดโนเสาร์น้อยแหม
ซื้อแค่ละสิ
มันบ่ได้ละ
โอ้มันมันดีบ่เดี๋ยวโทรศัพท์อันตะวันโนตสิบโนตยี่สิบ
โทรศัพท์พี่อ่อนนี่
โทรศัพท์ขายวันนี้นี่
มันดำแหมมันมืด
เดี๋ยวให้จังไหนล่ะ
บ่เข้าแล้วบ่กล้าเข้ากันหรอ
แกมาเปิดแอปใหม่พี่อ่อน
ร้านต่อไปนะคะใช่ไหมร้านที่สี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาทำไมไม่มาจับให้มันเสร็จ หนีจากเบิร์ด โอ้เอาสคริปต์เอามากินแน่กินแน่กินแน่ ร้านที่สี่นะคะทุกคน ร้านน้องอ้อมนะคะนี่ นี่นะคะดูทุกมุมเหมือนน้องปายว่านะ
เอาเนี่ยหางเสียวะ ฮะ
นี่นะคะ
หางเสียไม่ได้จิ้ม
หางเสียหางเสียหางเสียดีกว่าหางเสีย
มาแล้วแม่
ไปมาร้านต่อไปคุณบอกเหรอบอกมันไม่เป็นไร
เอาดีกันนะ
มีเหล็กบอกเขาถาม
เบอร์กุญแจ
ไม่มี
เอาละเบอร์กุญแจ
ไม่มี
ทะเบียนใหม่ไง
เอาอะไรเนี่ย
ไม่มีนี่วะ
มันอยู่ในกุญแจอีกดอกหนึ่ง
เฮ้ยทะเบียนใหม่ไปเลขอะไร ย่างไปเบิ่งกัน
เอาร้านนี้แก๊ปจกแล้วต่อไปไปจกลูก
เร็วๆเร็วๆจะได้จบไปไป
เอา
เอ้ามึงรำคาญกูเหรอ
ใช่
มันรำคาญอ่ะ
เขามาแต่งหน้าทำผมให้เราฟรีเราเลี้ยงข้าวเขาไหม
ได้ได้เลย
เลี้ยงสิอืมเลี้ยงเลยมาเก็บเงินกับฉันก็ได้อืม
เอามาเก็บเงินที่แม่ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย แม่ก็คือแม่เต็มที่อยากกินอะไรซื้อเต็มที่
เออเก็บตังค์ใคร
หย่อน
โอเค
ร้านต่อไปนะคะน้องปายเป็นคนจับเนาะ
เอานี่ผมแกะให้แล้ว
บัวเมื่อกี้ ห่วงกูมึงเห็นกูปึกกูว่าปึกมานั่นเด้อ เฮ็ดกูไปทัวร์ก็เจสิงอ่ะอยากสิเอาเลี่ยอันเดียวกินแล้วก็ไม่ให้กูกินต่อ
กินบ่
มือนั่นไล่โซโตหัวกูจะว่ากูมุนเหมือน ไอ้กูซูนมาคัก
จริง
บอเจอย่าเพิ่งไปมาจับมาจับลูก
อืมไปเข้ากล้อง
เอ้าไลฟ์สด
ร้านต่อไปนะคะร้านขอนแก่นฟลาเวอร์นะคะร้านที่เท่าไหร่
ร้านที่ห้า
ร้านที่ห้านะคะ อ้าวหมวนมาร้านที่หกน้องปอจะจับนะคะ มาลูกเร็วกุ๊ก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  มาตรงนี้มาตรงนี้ค่ะ
ไม่เรียกผมจะไม่ได้ถ่าย
เอิญเอิญหรือไก่ย่วงเนี่ย
ไก่ออนไหมไก่ออนเออไก่ไก่ยวง
ไก่อ่อนหรือไก่ย่วง
เออ
กุ๊กกุ๊กมาลูกให้คนเห็นหน่อยสิว่าไม่คอร์รัปชันอืม โอ้ยมันอยู่ตามสี่อันคนมาสั่นมามาเมีย
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้
อีหยังล่ะ
ก็พองแล้วนะ
ย
มันเฮียเองมันบ่
เหรอ
กูว่ากุ๊กกุ๊กเห็นมองเดี๋ยวบอก
ร้านน้องแบม
ร้านน้องแบบนะคะร้านที่เท่าไหร่
ร้านที่หกครับ
ร้านที่หกนะคะน้องปอจับได้ร้านน้องแบมนะคะ
พี่ออนซื้อหวยสิบเจ็ดใบเหรอ
มีโอกาสสึ
ปอ ใช่อย่าไปพูดอย่างนี้เอออย่า
โยดัง
อย่าพูดสิมันออกไลฟ์สด
พูดดังนะพี่สิงห์ไม่รู้นี่
โยดัง
โอ้
เอาเหรอ
อืม
จะกินเหรอ
มือนั้นก็ส่งผู้ใดบูถามละช่างแต่งหน้าไหม พี่สิงห์นั่งอยู่ไหมพี่ออนกระเป๋าใบนี้เท่าไหร่พะนังอืมอืมฉันว่าอย่างนี้แหละยังมาทำ
ไม่พี่สิงห์ดูไลฟ์อยู่
ฮะ
พี่สิงห์ดูไลฟ์อยู่
จริงเหรอ
พี่สิงห์ปอเพิ่งไปหาพี่สิงห์มาพี่สิงห์กำลัง
จริงเหรอ
เอาละ
ซื้อแค่สองใบ ไม่หมกมุ่นกับการพนันอะไรสิง
บอก
ขอดูขอดูกระเป๋าหน่อย
บอกพี่สิงห์แล้วว่า
ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
อยากเห็นรุ่นอะไรก็ไป search เน็ตดูเพราะว่าทุกใบเป็นของจริง
ไป
M M C M หกหมื่นนะทุกคน
ร้านพี่พร
เอาละ
มึงขายกูเกินมึงอย่างคนนี้
บอก
โจกออกว่าจะซื้อนี่ไหมแทนแทนร้านต่อไปร้านที่เจ็ดนะคะทุกคน
บ่มีดนตรีเลยมื้อนี้
ร้านพี่พร
พรนอนอนง
พรอ่อนอนงอะไรมึงไปใส่ซื้อให้เปิ้นมัวสวยแล้วมันจะเปลี่ยนหน่อยเลยเดี๋ยวคือกับเวลามารีดอะนะ เอาจริงนั่นอ่านเวลามารีดนะอ๋อ
เวลามาดิเวลานัชยาดาเอียงเจ้าไปเว่าบ่ถือเนาะ
ร้านที่เจ็ดนะคะ ใช่ไหม
ป้าร้านเพื่อนในสุดท้ายแท้ว่าบัด
เหลือสามร้าน
สามล้านน้องนุก
เหลือสามร้านร้านแรกอยู่นี่นะ
เอา
ร้านแรกอยู่เปิดขึ้นมาปั๊บร้านปึ๊บ
รถพิษ
ให้มันตื่นเต้นกว่านี้ดู ร้าน เอส ซี บี สายทานร้านที่แปดนะคะ
ร้านรวยร้านรวย เขาชื่อร้านรวย
เอาไม่ใช่ร้าน
ร้านอะไรนะ
ร้านรวย
ร้านรวยนะคะ
โอ้ตังไปทั่วละบัด
น้องปายบอกว่าร้านรวย
ลองอ่านกับหลังดูมันจะอ่านว่ารวย
เออจริงๆว่ะ ใช่จริงๆด้วย
เพราะผมอ่านทะลุ
ร้านรวยรอเรือออ่างไม่นี่เนาะไปเอาหนูเนาะ
อ่า
เอา
อร่อยไหมอร่อย
เอาต่อ
อร่อยอยู่ทุกคน
เอาอันนี้
เรายังอยู่กันที่
ไปมาจับ
อยู่นะครับ อยู่แค่คิว
มันมาจกจกจกเอาจกเอาอยู่ไหมมึงก็จะหลับบ้างสิ
เออ จะใต้โต๊ะหรือเปล่าเนี่ย
เอออย่าใส่ตัวมาจับจกจกไหม
เอา
อ่อนอนง ไม่ได้อ่อนอนง
ร้านพี่กี้นะคะร้านที่แปดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อร้านที่เก้า
ร้านที่เก้าเอาร้าน
ร้านที่เก้าร้านพี่กี้นะคะทุกคน
ร้าน ร้านในเฟิร์นไม่ต้องจับแล้วร้านสุดท้าย
ร้านเฟิร์นร้านสุดท้ายจริงๆว่ะ ไปมึงพูดอะไรไว้วะร้านสุดท้ายจริงไปร้านสุดท้ายนะคะนี่สุดท้ายเลยเนี่ย
ไหนดูสิเปิดเปิดให้เขาเห็นดิ
เปิดเปิดเปิดสิ
โอ้
เวลามาลี
โอ้อยากหัวแห้ง
เอาอีหลีป่ะหวนมาไหม ต่อไปของนุกโอ้ต่อไปของปายนะคะต่อไปของปาย
ครับ
สุดท้ายนั่นล่ะเวลามารีน่ะนะ
หลายเนาะหลายก็มูเนาะ
เออ ไม่ จะหยุกดัก แกมึงแกะกระดาษให้กูก็ไม่หมูกูกินกระดาษเข้าไป
ไปอวยพ่อร้านสุดท้ายว่าซั่นเพื่อนว่า สุดท้ายอีหลี แกปเปอร์เด้อ
เบิ่งมันบ่กินผักดู
เมื่อกี้เลยครับ
ปรุงกับบ่ปรุง
เอาคนใหม่ครับ
เอามาจำไอ้แกไปใจบัดนี้ของปลายบัดเนี่ย ของเพื่อนมึงอ่ะ
เงินกับอะไรนั่น
เพื่อนปลายอ่ะเงิน
เงินกับอะไรนั่นยังจกอยู่
ขอบคุณพี่ดาวด้วยนะครับสำหรับผัดไทยหอยทอด
เอา
ร้านที่หนึ่งนะคะแถมแต่เอาคนตีเบิร์ดเตี๋ยง้ออันเอาตั้งมาง้อกล้วยอย่างกับว่าไหมแม่
ขอบคุณผัดไทยกับหอยทอดด้วยนะครับจากพี่
มาคนเอา
อะไรพี่ดาว
เอาก็ตบมือโดนค่ะ
อันยังยากอยู่ข้างล่าง
ร้านแรกนะคะร้านพี่พร
โอ้ เจพอนอ่ะ ได้ร้านแรกเลย
กูไว้พ่อนเดี๋ยวไปที่ไทยอีกเอาวะ ไม่ใช่พ่อนเอาร้านกระจกแตกดีกว่าวะ ร้านพี่พรนะคะ
ร้านพอนกระจกแตก
ไปไม่ใช่พ่อหกอันบ่น่ะมันก็บ่ถือเยอะแล้ว
บอแล้ว ไปมาของตัวเองอ่ะ
ของเลี้ยงจก
อืมสลับกัน
ยินบอกว่าเดี๋ยวยินสั่งให้เลย
เออโอเค
พี่แอมมี่
โอ้
พี่แอมมี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอมต้องเปลี่ยนคิวใหม่เพราะว่ามันชน
อ่าพี่แอมชนสองคิวสองเหมือนกัน
มัน เอ่อมันชนไม่ได้มัน
เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนนะ
เริ่มรับช่อตอนเที่ยงคืนนะครับ
บ่ายสาม
เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ ไปตัวกันเก่าได้หรอตัวกันใหม่
เริ่มรับช่อตอนเที่ยงคืนแม่งเสร็จตอนไหนวะ
ดูดาว
พอดีนะก็ต้องนอน
ดุดดาวค่ะ
เอาแกไป
มาแก๊บจก
โรงงานน้ำหอมไฟไหม้อีกแล้ว
ใช่
ใช่ ลาดกระบังอ่ะนิคม
แต่เขาอ่ะดับทันอยู่หรือเปล่า
ร้านน้องแบม เดี๋ยวเตีย
ร้านน้องแบมนะคะ
น่าจะน่าจะ
เดี๋ยวจับจับแทนน้องปายนะ ทำไมกูจับแทนน้องปายมึงหัวเราะ
ขาเตียนคือกับอาโกโก้นะไปมาลงมาเตียนด้วยมัน
มันเต้นบอสได้มันอ้วน
เอาสิเตียนให้เอา
เบิ่งกล้องดูแทนที่สิป้าไปให้กูงามๆแหม
จกเด้อสิเตียนให้
ได้ดำนาเลอยู่แหม
โอ้ขอโทษครับ
การเอนเตอร์เทนคนบ่รู้เรื่องเลย
ผมผมบรูครับผมบรู
สามหมื่นเนี่ยโทรศัพท์เจียงนี่บ่ได้ประโยชน์มันเห็นว่าเป็น
เออ
เดี๋ยวสิเตียนให้
โอ้ตายตายตาย
ร้านต่อมาร้านที่
ร้านที่สี่ครับ
ร้านที่สี่นะคะ
อ่ามีมีมีโคโยตี้ด้วยนะครับ
ร้านพี่แอม ร้านพี่แอมมี่ได้ไหม
ได้ครับ
อืม โอเค
พี่เดียวกับแก้วก่อน
โอ้เมื่อยแล้วเนาะไป
มึงแกมึงเห็นอย่างกูใหญ่เดี๋ยวนี้
หืม
มึงจงจกเข้าไป
มีเรียนให้เหรอแก
พอได้เอออ่านง่ายดอกสู เวลามาลี
ไปตอนไหนเนี่ย
ฮะร้านที่ห้า
ร้านที่ห้า ยกอีกยกอีก ร้านที่หก ร้านรวยสายทาน
เออรวยรวย
รวยสายทาน
ที่เอาออกจากถุง
เอส ซี บี
ขอถุง
เต้นเดาก่อนเดาก่อนสองบาทเจาะ กูมีอะไรฮะ
เขาเล่นโปรแกรมเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ บอกแกมืออื่นเป็นอัมพาต เมื่อวานกันเดาว่าสัน ร้านต่อไปนะคะ ร้านพี่กี้ค่ะ
แต่บอลอยากทางนะใจมาคือใครแล้วของให้นะ
บักแก๊ป ไม่ร้อนเลยหนู
อะไรนะพูดอะไรนะอะไรนะ
ไอ้บอยอย่าทำนะ
บอกอันบอกอยู่นั่นเจ็บยัง เห็นพระอะไรบอกกันอยู่นา ยาฮูนะ
ย่อย่อ อะไรวะ ยุ่ม
จับก่อน
เป็นสังคังเขาให้เกาแต่ถ้าอยากมีเราจะต้องเกาสังคังนะ
มาไทยอยู่เนี่ย ขอนแก่นฟลาเวอร์
ขอนแก่นฟลาเวอร์ค่ะ มึงมีอะไรบอกแกกูทำ นี่เราไม่เห็นผัวเมื่อนั้นนึกกัน ตอนปีใหม่อ่ะ
อืม
กูเก็บกิ้งไปเมินเลยมันหยอกกูนะ
ไม่น่ารัก
โอ้
น่ารัก
ร้านต่อไปนะคะร้านที่อะไหรร้านที่เก้า น้องอะไรนะ น้องอ้อมร้านน้องอ้อมนะคะ ชอบชอบปะนะ จับฉลากไหมชอบหยัง
สุดท้ายนะสุดท้ายนะฮะเลขที่ออกนะฮะ จับโดยนางงามสาวไทยปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะฮะ เจ๊ออน เมื่อสามสิบปีที่แล้วเขาเป็นนางสาวไทยนะอ่ะ อ๋อโฆษณาไม่ใช่ได้
ร้านคลิปฟลาเวอร์ค่ะร้านสุดท้ายนะคะ
จบสัมบริษัทยูทูบแบบพี่เมียม จบไปแล้วนะฮะของใครอีกของเจปเปอร์เหรอ โอเคฮะของเจปเปอร์น่าจะเจ้าเดียวนะฮะไม่ต้องจับก็รู้แล้ว
ไม่มีเลย
เจ้าเดียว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 ประมาณสองเจ้าเดียวไม่ต้องแย่งกันนะฮะ ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อยฮะ
แค่ยังก็ตะเกียบให้
แก๊ปมันมากโอเค
โอเคนะฮะจบไปแล้วนะฮะ
จบไปแล้วนะคะ ก็น้องๆคนอื่นล่ะน้องๆคนอื่นก็ บี คิว ปกติเนาะอืม
ก็ปกติครับ ก็เฉพาะลูกปลาย
ดูกุญแจเว็บเว็บป้าหน่อย
ลูกปลายเดือนละสองครั้งครับ
เอา
รับช่อเดือนละสอง
น้องนุ๊กกับน้องปายเดือนละสองครั้งนะคะรับช่อ
มันมีเรียกแล้วกุญแจ
มีมันอยู่ในอีก
มันไม่มีเลขแหมไม่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆใช่ไหมปายอืม
มีมัน มีเหรอ
โอ้ยกินได้ไหม
อยู่ในอีกดองหนึ่ง
เลขอะไรล่ะ
ไม่บอก
กูจะไปดูเดี๋ยวกูโทรหายายเบน
ไม่บอกนะคะทุกคน
จะบอกไว้เขาซื้อสินค้าขอดเยอะตอนนี้คุณต้องบอกเลขนะอืม
ขายขายขายบัตรซิงเรคคอร์ดหน่อย
แล้วใครไปลงบัตรจริงเรคคอร์ดผมในวันที่สิบสอง
เขาลงวันที่เท่าไหร่
ตามจริงคอนผมต้องสิบเจ็ด
สิบสอง
หรอ
ใช่ตามจริงมันต้องสิบเจ็ดมันต้องหลังหวยออกตลอดเพราะว่ามันเป็นการรันคิวแบบนี้ตอนเดินก่อน
พี่สิงห์ลง
เฮ้ยลงอ่ะ
อืม
มันเป็นคิวเดิม มันเป็นคิวเดิม
มีเวลาเตรียมตัวเจ็ดวัน ก็ขอความเมตตาทุกคนนะครับก็
ก็เว้นเจ็ดวัน
รู้เอาแล้ว
สิ่งเรคคอร์ดของผมตอนนี้ก็เพิ่งพรุ่งนี้ก็จะจำหน่ายบัตรแล้วนะครับก็มีเวลาห้าวัน
เอาอยู่ไหนนี่
ห้าวันสำหรับการ
บ้านไหน
การซื้อบัตรนะครับก็ฝากธีมแรกของพวกเรานะครับเป็น
ได้อยู่
สิงห์ไลคอร์ดทูเท้าสั้นโชว์นะครับเป็นในเพลงยุคสองพันนะครับ
ว่า
ก็
สู้บักบักโจยังไม่หรอก
ฝากฝากคอนพวกเราด้วยเนาะ
เมื่อไหร่จะแกะพัสดุไป
วันนี้ก็
เขาบอกว่าไงดิ
เมื่อไหร่จะแกะพัสดุนี่แท้แด แท้แด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ไม่ไม่ก็เมื่อลืนนะไม่แน่ก็เมื่อลืน
เขามาออฟฟิศบ่
วันพรุ่งนี้ให้น้องนอน
อ๋อเมื่อคืนผมมีเวิร์กช็อปครับมีเวิร์กช็อป
แล้วพรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้ก็มีเวิร์กช็อปผมมีเวิร์กช็อปทุกวันเพราะว่ามันเป็น
แล้วมึงเวิร์กช็อปทุกทั้งวันเลยเหรอ
ใช่แม่ มันต้องมันอันนี้ก็เป็นเป็น
กูจะแกะไว้ให้สูเป็นคนมาเปิด
เป็นงานแรกที่
ไม่รู้แหละ
ที่ทุกคนจะได้ชมอีก
ไอ้นุ๊กมาก่อนแล้วกูถามไม่รู้พร้อมกัน
อีกหนึ่ง character อีกหนึ่งของตัวบุคคลเลยนะครับก็ฝากคอนเทนต์คอนด้วยนะครับ The Musical นิดหน่อยนะครับ มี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  The Musical ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะให้มาแทรกแทรกแทรกอ่ะแกะนะเดี๋ยวให้มาพร้อมกันก่อน
พอดีไปนอกสถานที่
เดี๋ยวแม่เป็นคนแกะให้นะให้น้องเป็นคนเปิด
ครับแม่อู้น่ารักจังเลย
อืม เพราะมัน เดี๋ยวไม่ดูพรุ่งนี้ก็เมื่อลืนนะเอาให้น้องแบบเผื่อเขาเพิ่งได้หยุดวันนี้
ใช่วันนี้ก็ตื่นสาย
อืม
บอกเลขทะเบียนมาเดี๋ยวนี้เต็มแชทเลยอ่ะ
<laughs>
เลขทะเบียนก็เป็นเลข
โอเค
ไม่บอกหรอกครับไม่บอกไม่บอกอะไรเลยนะครับฮะ
บอกซาบอย
อะไร
ไปซื้อหวยตั้งเยอะ
ศิลปคอร์ดก็ฝากด้วยนะครับ ไม่มันก็น่าสงสารจริงๆมันรวดเร็วครับเป็นอะไรที่เร็ว
พี่สิงห์ว่ะ อืม
มีเวลาโปรโมทอีกแค่หกวันนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะทยอยวันนี้ก็น่าจะเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายภาพอีกเสร็จประมาณสอง
อืม
ตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยนะครับ
อืม
เลขกุญแจบ่มีตัวนี้
บ่มีของเราก็บ่มี
เออหาจังไดก็
มันเป็นแผ่น
มีมันมีเป็น
บ่มี
มันแผ่น
แผ่น
เอาบ่เออ
อืม จะมาใส่อ่ะ
จริงๆแล้วมอไซค์ออกใหม่พี่
เราจะไปออกทริปกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมี ไม่บอกให้น้องปายบอกตอนเซอร์ไพรส์
หนุ่มกะลานะครับเสื้อตัวนี้นะครับของพี่หนุ่มกะลานะครับ
อืม
ก็ ห้องเสื้อก็กำลังจะมีเสื้อรุ่นใหม่ของผมเองนะครับ
อืม ไปออกแบบมาไปเอาไป
แล้วผมอยากทำหนังสือ
ทำมือก็ทำมาเดี๋ยว คุณอยากทำอะไรล่ะ
ผมอยากขายหนังสือแล้ว
หนังสือ
สตอรี่ชีวิตผมเอง
คุณก็ไปเขียนมาเรียบเรียงมาให้มันดี
ผมก็เขียนผมก็ Google ไงผมก็พูดพูดไป
โอ้ โอ้
ไม่คุณก็ต้องไปคุณก็ต้องจ้างหนึ่งคนได้ไหมล่ะมา
จ้างใคร
มาฟังผมเวลาผมพูดแล้วคราวนี้ใครเขาพิมพ์
โอ้คุณก็พูดไปเอาไอ้นุกแล้วกันกูจะให้มันพิมพ์
ได้ไหมล่ะผมขอร้องได้ไหมล่ะ โอ้ก่อนมันจะจิ้มได้เต็มตัว
สวัสดีค่ะ
เจอไหมพี่แอน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดู
แล้วก็ขอตัวก่อนอืม
ฝากด้วยนะครับ
อะไร พลาดวะที่ชงแม่คน
ฝากด้วยนะครับทุกคน
อ่ะไปจะเป็นเลย
พร้อมโอนค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
น้องปายไปตัดผมเป็นไงก็ดี
ตัดกับยอดผา
อร่อยไหมพี่ออนอร่อยอยู่
ตัดกับยอดผาสองคนนะครับ
อืม
ยอดผานิ่งมากตอนตัดผม
ลองหนังสือก่อนไปเห็นไหม
ฮะ
จองหนังสือก่อนจองจองนะ
ก็มันเป็น มีแรงบันดาลใจมาจากหนังสือพี่กิต
อืมอืม
เพราะว่าผมอ่าน หนึ่งหกเจ็ดรับเฉพาะกิจนะครับ ก็เลยอยากมีสตอรี่ไว้ เป็นสักหนึ่งเล่มใช่ครับเป็นความทรงจำเดี๋ยวก็รอดูนะครับก็เกี่ยวกับซิงค์ช็อปของเรานะครับว่าเขาจะดำเนินการยังไงนะครับ
ความทรงจำอืม เป็นคนบ้านกูอีก
อ่ะ
เป็นกันบ้านยังไม่ได้เคลียร์เงินอ่านเสื้อน้องปายเลยเชื่อไหมคือไม่ว่างเลยตอนนี้ ต้องเคลียร์เงินให้เขาเปอร์เซ็นต์ไงมาหนังสือมาอีกแล้วล่าสุดเอาเอาลงไปกูนะ
ก็ผมอยากทำนะแบบ อาจจะเป็น หนังสือที่ขายเป็นแค่หนึ่งเล่ม
โอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฮ็ดได้ยัง
ฮะใครเล่มหนึ่ง
ฟังแต่ว่าโดน
เรื่องแม่มา
อาจจะมีทำหนังสือแค่หนึ่งเล่มพะนะ
อะไรแม่
เก็บไว้นั่นล่ะคันนั้นหนึ่งเล่มนั่น แล้วใครเขาด่าเพจต่อไป ส่งไม่ใช่ไม่ไม่ส่งมาอ๋อหนังสือมีขายเล่มเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะคะเนี่ย
โอเค หนังสือจะประมาณกี่เล่มไป ที่คิดไว้
อาจจะเป็น อ่าตามปีเกิดอะครับมีหนึ่งเก้าเก้าหกกับสองห้าสามเก้า
งั้นเอา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่ม
สองพันสามร้อยสอง
สองพัน
สองห้า สองห้าสามเก้าครับสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเล่ม
อืม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเล่ม
จะเป็นเดือนเกิด
อืม
ปีเกิดของผมเองครับผม
อืมงั้นก็เอาแบบนี้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวขอไป
เดี๋ยวให้น้องเรียบเรียงก่อนแล้วกัน
เพราะว่าหนังสือเราจะประมาณปึกเท่านี้ครับ
ป้ามันอ่านโดน โดนเกินไป
ปึกเท่านี้ก็ขายประมาณเล่มละร้อยเก้าเก้า
เมื่อไหร่จะลง
ก็
รายการแอคเคนั่น
เอาพิโค เอาพิโคก็ยังไม่ได้ เอาเอาเวลาตัดแล้ว
บอกยอผา
ฮะ
ยอผาจะไปออกรายการพี่ปายไหมล่ะอ่าอามิโคน่ะอ๋อรายการไอเคโอเคพะนะ
ไอเค
มันบอกบ่ได้เนาะสัว
ก็พักไปก่อนนะครับพักไปก่อนเพราะว่า
เวลาไม่มีเลย
เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดเกมนิดหน่อยครับผม
ต้องไปเล่นทำไมไป
เอา
อยู่ไหนอะ
แม่ก็หนูชอบเล่นเกมไหมครับ
งวดนี้จะซื้อหนึ่งสองนี่แหละพนาไปเราบอกเลขเหรอไป
ไม่มี ไม่ได้บอกไม่เคยบอกเลขกับใครนะครับ
หนึ่งสองเราพูดอะไรวะ
ไม่รู้เดี๋ยวนี้เห็นไหมขนาดมือเนี่ยต้องเอาไว้ในกางเกงเนี่ย
โอ๊ยกับบเรียนนะเนาะอุ้ยโทรศัพท์ศูนย์
เอาตอนแรกแกเปิดเป็นคนเลือนใหม่เนาะผมก็บ่รู้แล้ว
แทงหวยสองห้าสามอ้าไป
ไม่ใช่มันเป็นปีเกิด ไม่ใช่
อ๋อวันที่สิบสองบันนี้ไป
โอ้สิบสองกรกฎาคมเพราะว่า
แกพูด
เพราะว่างวดก่อนอ่าคอนสิงห์และขอนวันที่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบสิบเจ็ดใช่ไหมสิบเจ็ดล่องหวยมันออกหนึ่งเจ็ด
เอาละ
เอาละบัดนี้ซื้อกันละหน้าละบาท
สิบสองเต็มแล้วบัด
มึงไปพูดละปลายมึงนั่นแหละ
ก็ก็ขายบัตรไงก็วันที่สิบสอง
โอเคเราจะจากกันแล้วนะคะทุกคนก็พี่กับน้องปายก็จะไปแล้วไปทำงานต่อนะคะ
โอ้โหน้ำโค้กมาแล้วขอบคุณค่ะ
อุ้ยยังกินหลายไป
ไม่โอ้อยากกินน้ำโค้กเมื่อกี้ไม่มาเติมเติมน้ำโค้กให้หนูเลย
นั่นมีน้ำมาหาน่ะข้างนอกอ่ะ
มึงกินตลอดเลยนะมึงอะเนี่ย
นี่ไงน้ำหนูเนี่ย
อืม
ทำไมทำไม่มีตาถามหนูหน่อย ตาหนูออก
มันมีตาอยู่ดังมันบ่มี ดังเสีย ไปไปกินน้ำโค้กปุ่น
ไป ไปทำอะไรนะให้เขาดู
โอเคเราจะไปแล้วนะคะทุกคน
โปรโมท
เริ่มย่างตามกัน
ก็สวัสดีนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ปิดจังไหนวะมัน
ปิดกดเส้นเซ็ตเส้นซิดเพื่อน